สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พุธที่สองตุลาคมนะครับโกลายังมีข่าวข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับทั้งในเรื่องของเทคนิคราคารวมถึงข่าวสารต่างๆนะครับซึ่งราคาทองคำเมื่อคืนขึ้นไปแตะ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม เช้านี้ย่อตัวลงมาหลุด สองพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์แล้วนะครับต้องรอดูว่าจะพักตัวลึกขนาดไหนนะครับความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับทางอิสราเอลจะยังคงอยู่ต่อหรือเปล่าหรือว่าจะเหมือนกับช่วงที่ผ่านๆมาก็คือเพียงแค่ตอบโต้ในเชิงสัญลักษณ์แล้วก็เงียบหายไปนะครับต้องรอดูว่าปัจจัยนี้จะส่งผลไปต่อเนื่องอีกยาวนานแค่ไหนนะครับแล้วก็จะดันราคาทองคำให้กลับขึ้นไปเหนือ สองพันหกร้อยแปดสิบห้า ซึ่งเป็น all time high ได้หรือเปล่านะครับแต่ผมพูดคุยกับทางคุณมรุต วสุนธราเทรดเดอร์ของบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดนะครับมาดูมุมมองของคุณมรุตแล้วก็ทางอินเตอร์โกลกันว่าแนวโน้มราคาทองคำในช่วงนี้จะเป็นยังไงแล้วก็เราจะดูปัจจัยอะไรยังไงกันบ้างนะครับพูดคุยกับทางคุณมรุตเลยครับสวัสดีคุณมรุตครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่ม
เมื่อวาน gold spot ฟื้นตัวแรงเลยนะครับทองไทยก็ฟื้นตัวตามด้วยจะเป็นระยะสั้นไหมครับหรือว่าจะกลับขึ้นไปแล้ว
โอ้ตอนนี้นี่คือทองเด้งขึ้นมารอบนี้เนี่ยเอ่อเหมือนล่าสุดลงไปเหมือนลงไปแล้วก็ทดสอบดูว่ามีแรงรับกลับมาไหมนะ
อืม
ก็ถือว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาทรงขาขึ้นเนี่ยก็แข็งแกร่งเลยนะครับช่วงนี้ก็
อือฮึ ครับ
เรียกได้ว่า เอ่อย่อลงมาก็คือซื้อนะครับแล้วก็มันก็จะเด้งขึ้นต่อ
อืม
ก็ถ้าเราดูปัจจัยภายนอกอื่นๆเนี่ยก็ลุ้นกันไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานสหรัฐนะครับที่
อืม
น่าจะออกมาแย่แหละแต่ว่าคือเฟดเขาพูดดักไว้หมดแล้วไงว่าเอ้ยมันเขาก็คิดว่าการว่างงานจะแย่กว่าเดิมนะอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่เขาบอกว่ามันแย่มากสุดน่าจะประมาณ
ครับ
สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือขึ้นจากปัจจุบันจาก
อืม
สี่ ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งถามว่าตรงนี้ก็ ถ้าการจ้างงานแย่เนี่ยแต่ถ้าแย่กว่าคาดอะไรอย่างเงี้ยนะทองก็จะวิ่งแรงเหมือนกัน
อืม
แต่ประเด็นคือถ้ามันไม่ได้แย่แบบถ้ามันแย่เท่ากับคาดหรือน้อยกว่าคาดเนี่ย อันนี้เนี่ย ทองก็น่าจะลงเลยเพราะว่าเหมือนเฟดก็พูดดักไว้แล้วมันจะแย่กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยการจ้างงานนะ
ครับ อืม
อืม
คุณคุณมรุตผมผม <coughs> ขอโทษนะผมตั้ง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 สมมติฐานอย่างนี้เนาะว่าว่าอย่างเมื่อตอนวันวันจันทร์เนาะที่ที่เอ่อประธานเฟดออกมาพูดเรื่องไอ้ดอกเบี้ยเนาะที่จะบอกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะขึ้นอีก ศูนย์จุดศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ
อืม
แต่แต่คล้ายๆแบบเฟดออกมาดับฝันเลยว่าเอ้ยมันได้อีกแค่ ศูนย์จุดสองห้า ตาม dot plot อะเนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี้มันมันเร่งขึ้นมาด้วยด้วยสงครามป่ะ
อืมคืนนี้เมื่อคืนนี้ก็คีย์สำคัญเหมือนกันคือตัวตะวันออกกลางมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเลยครับคุณหนุ่ม
อืม
คือ คือผมยังกลัวเลยคือเหมือนกับว่าอเมริกาไม่เคย ไม่เคยแบบออกหน้าเข้าสู้สักสงครามนะแต่อันนี้ประกาศชัดเลยว่าให้กองทัพสหรัฐเนี่ยเข้าเข้าเข้าสู้อ่ะเข้าช่วยอ่ะ
อ่าฮะ อืม
คืออันนี้มันมัน คือผมกลัวว่าเออเนี่ยถ้ามันมีถ้าสมมติว่าอีกฝั่งหนึ่งของบิกมีรัสเซียหรือว่ามีเอาง่ายคือฝั่งฝั่ง ผมว่าตัวของ เอ่ออิหร่านนะครับเขาทำเขากล้าพูดอย่างนี้นะว่าเขายิงขีปนาวุธใส่แล้วเขาบอกว่าห้ามห้ามตอบโต้กลับนะถ้าตอบโต้กลับยับแน่อะไรเงี้ยคือขู่ขนาดเนี้ย
อืม อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่ อ่า
เขาก็ต้องมั่นใจว่าเขามีของอ่ะ ก็ back เขาก็อาจจะเป็นบิกหรือว่าเป็นแบบฝั่งอิสลามเขาอาจจะรวมตัวกันเพราะอิสลามเขาก็มีตังค์เยอะนะค้าน้ำมันเยอะใช่ไหม
<laughs> ถูก อืม อ่า อ่า
อ่ามันอาจจะจริงๆก็คือเบื้องหลังก็อาจจะเหมือนกับรบกับซาอุหรือเปล่ามีซาอุอยู่เบื้องหลังอีกทีหรือเปล่าแล้วมีรัสเซียมีจีนสมมุตินะ
อืม อือฮึ
ถ้าพวกนี้ออกโรงออกโรงมันเหมือนถ้าเขาออกโรงเหมือนสหรัฐออกมาเนี่ยโอ้โหมันกลายเป็นสงครามโลกเลยนะ
ใช่ อ่าฮะ
คือน่ากลัวจัดเลยตอนเนี้ย
ครับ แต่ว่าคือถ้าเกิดว่าเราดูจากจากครั้งที่ผ่านๆมาเนาะที่ตอนผู้นำทหารอะไรของเขากลุ่มต่างๆที่โดนโดนโดนลอบสังหารเนาะ เออเขาก็จะตอบโต้แค่วันสองวันถูกไหมแล้วก็แล้วก็จะเงียบไปเออผมก็เลยมองว่าเอ๊ะครั้งนี้มันจะวันสองวันแล้วจะเงียบแล้วถ้าจะทำให้ราคามันดีขึ้นไปแล้วจะพักตัวลงหรือเปล่าตรงนี้คุณพุทธมองไง
อืม อืม แต่ผมดูว่าความสเกลความรุนแรงมันแรงขึ้นเรื่อยๆมันแรงขึ้นเรื่อยๆการตอบโต้มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆการที่เขาถล่มรอบนี้มันไม่เหมือนรอบก่อนมันก็แรงขึ้นอีกอ่ะคือมันเหมือนกับว่าการตอบโต้ด้วยอาวุธมันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆซึ่ง
แรงขึ้นเรื่อยๆเนาะ อืม อืมอืม อืมชนิดอาวุธด้วยใช่ไหม
ใช่จำนวนที่ถล่มหรือความแบบแล้วแล้วทางอิสราเอลก็ตอบโต้กลับแบบโหดร้ายเหมือนกัน
อ่า
คือแบบมันมันมีมันมันดูรุนแรงขึ้นมันไม่ได้แบบ เหมือนเหมือนมันไม่ได้เหมือนรัสเซียกับ เอ่อยูเครนที่มันแบบ มันก็สู้มันก็เหมือนยื้อยื้อกันไปมีการรบกันรูปแบบนู้นรูปแบบแต่มันดูไม่ได้แบบ
ครับ
มันมันดูแบบเหมือนคาดการณ์ได้อะว่าเอ้ยมันก็ประมาณนี้แต่อันเนี้ยคือมันแบบดูรุนแรงขึ้นจริงๆอะตอนนี้ตลาดเริ่มกังวลว่ามันจะเป็นวงกว้างหรือเปล่าเนี่ย
อืมอืม อืมฮึ
แบบดึงหลายประเทศเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็ เสี่ยงอยู่นะ
แต่แต่เมื่อคืนก็ไปได้แค่สองพันหกร้อยเจ็ดสิบถูกไหมแล้วก็ย่อลงมาเช้านี้นิดนึง
ใช่ย่อมานิดนึงก็จริงๆก็คือก็คงขึ้นมาเพราะข่าวสงครามเนี่ยแหละ
อ่าฮะ จะไปถึงสองพันเจ็ดไหม
ผมว่าน่าจะไป
<laughs> น่าจะถึงเนาะ
คือถ้าถ้า การจ้างงานจริงๆมันก็น่าจะออกมาแบบ เป็นไม่ได้ทรงดีอ่ะคือคือต่อเฟดอะเพิ่งลดดอกเบี้ย
อืมอืมอืม อืม
แล้วภาครัฐสหรัฐจริงอยู่ว่าอัดฉีดแต่ว่ามันก็ใกล้เลือกตั้งอ่ะมันก็
ครับ
มันก็อาจจะแบบเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายเนาะอาจจะไม่ได้มีมาตรการที่มันแบบแบบอุ้มอะไรชัดเจนขนาดนั้นผมไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคือไอ้เรื่องลดดอกเบี้ยเนี่ยมันเพิ่งลดไปเองมันยังไม่ได้เอฟเฟกต์หรือมาช่วย
อืม อืม
กระตุ้นได้ขนาดนั้นหรอกต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นการว่างงานเนี่ยมันก็คงเป็นไปตามที่เฟดพูดนะที่เขาบอกว่ามันจะแย่ขึ้นน่ะ
อืม อืมฮึ ครับครับ
แต่ถ้ามันแย่ขึ้นแบบ เออแย่กว่าคาดอะไรสักหน่อยหนึ่งอ่ะผมว่ามันก็จะมีความมั่นใจว่า
อืม
เอ่อสองพันเจ็ดเนี่ยมันจะมาง่ายมากๆอ่ะ
ครับอืมฮึ
แล้วแล้วประกอบกับข่าวสงครามดีด้วยนะอันนี้คืออันนี้ข่าวสงครามเนี่ยมันมันชัดแล้วว่า
อืม
ว่ามันอ่ะไม่ได้ไม่ได้ทำให้ทองลงแน่นอน คือมันอ่ะ
อาใช่ๆ
มันแค่รอปัจจัยหนุนนิดหน่อยมันพุ่งขึ้นไปเลยอ่ะพูดง่ายๆนะ
ๆ อือฮึอือฮึ
มันประมาณอย่างเงี้ยคือตลาดประมาณนี้เลย
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าผมว่าเหตุผลหนึ่งที่ที่มันไม่รีบขึ้นน่ะ
อืม
ที่มันที่มันเหมือนแบบมันทรงๆอ่ะผมว่าประเด็นหนึ่งที่ผมเห็นนะ
ครับ อือฮึ
ตลาดทั่วโลกอันนี้มันย่อหุ้นอเมริกาหุ้นญี่ปุ่นก็ลงแรงคือย่อหมดเลยแต่มันมีอันหนึ่งที่มันขึ้นแรง
คือ
หุ้นจีน
อา ใช่ เขาเพิ่งอัดฉีดเงินล็อตใหญ่เข้าไปนี่
คือ
ถูกไหม?
ใช่แต่ว่าประเด็นก็คือตอนเนี้ยอัดฉีดเงินเยอะจริงครับแต่ว่าเงินเท่าถ้าถ้าดูจากเงินหยวนอะ
ครับ
แข็งแข็งจัดเลย
อื อ ๆ ๆ ๆ
คือคือเหมือนเหมือนดอลลาร์เหมือนตัวดอลลาร์อ่อนเพราะเฟดลดดอกเบี้ยใช่ไหม
ครับ
ลดสอง step อะไรเนี่ย
อืม
จีนก็ลดดอกเบี้ยเหมือนกันอัดฉีดเหมือนกันแต่สิ่งต่างที่ต่างคือหยวนเนี่ยกลายเป็นแข็งโป๊กเลยคือเงินต่างชาติเนี่ยไหลกลับเลย
ครับ อืม อือฮึ
เหมือนกลายเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนตลาดมันลุ้นกันเพราะว่าจีนมันก็ถูกมากเขาเหมือนเขาก็มาลุ้นมามา bet มาลุ้นกันว่าแบบ
ครับ
เออมันมันมันคุ้มค่าจะเสี่ยงก็ผมว่ามันมีปัจจัยนี้ด้วยนะที่ที่ทำให้ทองคำมันเลยแบบว่า
อืม ไปใช่ไหม?
เป็นไปได้ว่ามีคน take profit บางส่วนเพื่อไปเพื่อไปเก็งหุ้นจีนเหมือนกันเพราะว่ากระแสมันโหดมาก
อ๋อ อ้อๆ อะฮะ เข้าใจครับ
ก็เลยก็มันก็เลยยืนยืนอยู่ตรงนี้เฉยๆแต่ว่าจริงๆโดยหลักแล้วมันควรจะต้องขึ้นไปมากกว่านี้นะถ้าถ้าระยะสั้นในการเก็งกำไรของทองคำ
อืมๆ อืม
แต่แค่ตอนนี้หุ้นจีนมันขึ้นแรงจนแบบว่ามันมันมันขึ้นแรงจนแบบดังทั่วโลกอ่ะเพราะมันขึ้นแรงที่สุดในประวัติศาสตร์แบบในรอบแบบสิบกว่าปียี่สิบปีอะไม่เคยขึ้นแรงขนาดนี้
อืม อือฮึ อย่างอย่างงี้
อืมแปลกมากจริง
อย่างงี้ก็แสดงดูว่าวัน สอง วันนี้ ถ้าอิสราเอลตอบโต้น่าจะไปไกล ถูกไหม?
ใช่ก็พันเจ็ดสองพันเจ็ดคือน่าตอบโต้แน่นอนด้วยผมดูทรงแล้วเพราะว่าเพราะว่าอเมริกาประกาศชัดเลยว่าประกาศออกมาเลยว่าจะให้ทัพสหรัฐเข้าเข้าหนุนเลยไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้า อา แต่ อืม
เหมือนกับว่ามันเหมือนการหักหน้าถ้าถือว่าเขาไม่ทำอะไรเหมือนกับว่าเอ้ยอเมริกาคุณ
อือฮึ
back อยู่คุณได้แค่นี้เหรอไม่ทำอะไรกลัวเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อื ม ๆ ๆ อืม อือฮึๆ
เขาต้องแสดงศักยภาพผมว่าแต่ว่าแล้วทีเนี้ยผมแค่ลุ้นว่าคนที่จะเปิดตัวว่ามา back
อืม
อิสราเอลอิหร่านเนี่ยมันมีหรือเปล่า
อือฮึ โอ้โฮแต่แต่จริง
อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีขึ้นมานี่โหน่ากลัวมาก
ๆไม่ต้อง แต่จริง ๆไม่ต้องไม่ ไม่ต้องมีคน back เขาก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่แล้วนะ ถูกไหม อิหร่านอะ
อิหร่านเขามาเขากล้าทำขนาดนี้เขาต้องมีของแล้วแต่จริงๆเขามีนิวเคลียร์เหมือนกันนะ
เขาค่อนข้าง อา อา ใช่ ๆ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  ถูกต้อง
อืม
ครับ
คือคือถ้าเขาจะให้ตายกันไปข้างหนึ่งอะผมว่ามันสุดท้ายก็มันลงที่นิวเคลียร์
<chuckles> ครับ โอ้ แต่มันก็จะลุกลามกันบานปลายไปนะ
เออ
ถ้า ถ้าเกิด ถ้าเกิดอย่างงั้นน่ะ ถูกไหมครับ
ใช่แต่ว่าปกติมันมันมันก็มีโอกาสนะ
อือฮึ อาๆ ๆมันมัน
มีโอกาส
มัน มันก็ มันก็เป็นหนึ่งในความเสี่ยง ถูกไหมครับ
ใช่
ครับ อย่างงี้ อ้าว เอา Gold Spot ก่อน อะ แต่เราจะยังไงกันดี สอง เมื่อคืน สองหกเจ็ดสาม ย่อลงมาเช้านี้ จะรอกันรับแถวไหนดีครับ?
เอ่อ gold spot เนี่ย จริง ๆ ตรงนี้เนี่ย ถ้าคนจะเล่นสั้นนะ ไม่ไม่ต้องรอแหละก็คือซื้อได้เลย
อืม เข้าเลยใช่ไหม
ใช่เข้าได้เลยตรงนี้สะสวยแล้วย่อลงมานิดหน่อยนี่คือเข้าได้แหละ
อืม
เข้านี่คือคนเล่นสั้นนะก็คือเข้าแล้วก็รอลุ้นสองพันเจ็ดเลย
ครับ
อืม
อือฮึ
แต่ว่าถ้าถ้าหลุดเนี่ยก็คือเราเล่นสั้นเราต้องมี stop loss นะ ตรงนี้มันจุดมันก็ถ้าหลุดแบบว่าสองหกเอ่อสองหกห้าศูนย์ลงไปเนี่ย
ครับ อืม
อันเนี้ยอาจจะพิจารณา stop loss ก็ได้
ครับ
แต่จริงๆมันมันก็อาจจะเป็นแนวรับที่ไม่มีนัยยะมากนะ แต่อย่างน้อยมันก็เป็นจุดควบคุมความเสี่ยงแล้วที่ควบคุมง่ายเพราะมันไม่กี่เหรียญเอง
อืมอืม
แต่ถ้าขึ้นเนี่ย
ครับ
gap ขึ้นมันเยอะ
อืม เข้าใจครับ
อืม
ก็คือไปไปวัดกันอีกทีหนึ่งตรงสองหกห้าศูนย์ถ้าเกิดหลุดก็ต้องยอม ไปก่อน
ใช่หรือไม่ก็หรือไม่ก็ถ้าถ้าจะ safe กว่านั้นหน่อยก็สองหกสี่ศูนย์เหมือน gap มันจะดูกว้างหน่อย
อ่า
แต่ว่ามันลงมาสมมติว่าลงมาสองสองหกสี่ห้ามันยังไม่หลุดสองหกสี่ศูนย์เนี่ย
อืม
มันก็ยังไม่เสียทรงขาขึ้นระยะสั้นนะ
อาจจะดีดกลับไปก็ได้ใช่ไหม
เออแต่แต่แค่แต่แค่มันจะรู้สึกว่า gap มันกว้างหน่อย เราแค่ปรับที่น้ำหนักการเล่นของเราก็พอ
ครับ อืมเข้าใจครับ
อย่างนี้ก็ได้ อย่างอย่างนี้ก็จะง่ายกว่า
อืม ครับ
อืม
ของไทยเข้าอีหลอบเดิมเลยเนาะเมื่อคืน อ่าดอลลาร์ดอลลาร์แข็ง
ทองไทยเนี่ย
spot ขึ้น ก็เลยบวกสองเด้งเหมือนกันถูกไหม
ใช่
ถือเป็นจังหวะฟลุกเหมือนกัน เมื่อคืนผมว่านะ
ไม่มันจะเป็นบาทเนี่ย ผมว่ามันมันมันจะไม่แข็งแล้ว
อ่า
คือคือก่อนหน้านี้มันแข็งเยอะจริงครับ แต่ว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าเงินบาทเนี่ยมันใกล้จะอ่อนมานานสักพักแล้วครับ แล้วก็ตัวแบงก์ชาติเองก็ไม่ได้ชอบ ความจริงคือแบงก์ชาติก็ไม่ได้ชอบ
อืมอืมอืม
เขาไม่ต้องการให้ค่าเงินผันผวนขนาดนี้
ครับ
แล้วเขาถือเครื่องมืออยู่เยอะมากในการทำให้มันอ่อนอ่ะ
อืมเข้าใจ
ที่ยังไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นน่ะ
ก็ยังไม่ใช่
ไม่ต้องกังวลว่าบาทจะแข็งไปมากกว่านี้หรอก เพราะมันแข็งเยอะมากแล้วมันเขาก็ไม่ชอบ
อืม
แบงก์ชาติเขาไม่ชอบเขาควบคุมได้อยู่แล้ว
ผมว่าเป็นเรื่องดีเนาะที่เขามีเครื่องมือแต่เขายังไม่ได้ใช้เนาะดีกว่าแบบใช้จนหมดใช้ใช้จนหมดแล้วไม่รู้จะใช้เครื่องมืออะไรมากันในการควบคุมแล้วนะผมว่าก็ยังเป็นก็ยังก็ยังเป็นเรื่องดีในในจุดนี้อยู่นะ
ใช่ ใช่ ถูกครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าถ้าสงครามบานปลายเนี่ย
อ่าฮะ อืม
บาทอ่อนอยู่แล้ว
อ่าโดยธรรมชาติ
มันจะกลายเป็นทองขึ้นบาทอ่อน
อ่ามันจะมันจะ
ถ้าสงครามบานปลายอะ
มันมันจะไปเข้าอีหลอบตอนช่วงต้นปีเนาะต้นไตรมาสแรกอะที่ที่ตรงที่ช่วงราคาทองดีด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 อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถูก ถูก มันจะขึ้นแรงมาก คือถ้าตอบโต้ ถ้าอิสราเอลตอบโต้แรงเนี่ย
อืม
เขาก็ต้องตอบโต้แรงแน่นอน เพราะว่ารอบนี้อิหร่านตอบแบบถล่มแรงอะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
แล้วเขาก็ต้องทำให้แรงกว่า คือมันจะเป็นสไตล์อย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งซึ่งก็คือ โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนั้นนะผมว่าก็ก็น่าจะทองขึ้นแรง
แต่แต่แต่เงินบาทมันก็ยังไม่หลุดจุดสำคัญถูกไหมคุณมรุตสามสามห้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมมันยังข้ามไปไม่ได้เลยใช่ไหม
อืมแต่จริงเงินบาทผมก็ไม่ค่อย จริงๆเงินบาทผมว่ามันต้องมันต้องดูที่นโยบายแบงก์ชาติมากกว่า
อ่า
สิ่งสำคัญเลยมันไม่ได้ดูที่เทคนิคหรอกคือเหมือนกับเงินหยวนอ่ะคุณหนุ่มลองดูดิ
ครับ ครับครับ
เงินหยวนอ่ะก่อนหน้านี้เฟดขึ้นดอกเบี้ยหยวนแบบไม่ไม่ค่อยอัดฉีดอะไร
อ่า
เศรษฐกิจก็ไม่ดีหยวนมันก็อ่อนตามสไตล์ใช่ไหมตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ยังไม่ดีอยู่
ครับ อืม
แล้วมันก็ลดดอกเบี้ยเยอะด้วย
อืมอืมอืม
ตามหลักทั่วไปคนมันก็ต้องคิดว่าเอ้ยหยวนมันก็ต้องอ่อนดีว่าแบบอัดฉีดกระตุ้นเยอะกลายเป็นแข็งกระจายเลย
ถูกถูกถูก อืมอืมเข้าใจได้
คือมันมันคือความเชื่อมั่นมันคือเชื่อมั่นความเชื่อมั่นของประเทศ
เข้าใจได้
ประมาณนั้น
ครับอืมอย่างนี้อย่างนี้อย่าง
คือคืออืม
อย่างนี้ทองไทยรับกันแถวไหนดี
ทองไทยเนี่ย
หรือว่าขึ้นเลยเหมือนกันหรือว่าขึ้นเลยเหมือนกัน
ทองไทยเนี่ยผม ทองไทยก็คือขึ้นขึ้นรถได้เลยตอนเนี้ย
แต่ก็สูงเหมือนกันนะคุณมรุต
คือเป็นการเล่นสั้นนะคนเล่นสั้นเนี่ยผมว่าตอนนี้คือเก็งสองอย่างเลย เราเก็งเรื่องสงครามที่มีโอกาสบานปลาย
อืม ครับ
นะแล้วก็ถ้ามันไม่บานปลายเนี่ยแบงก์ชาติก็ควบคุมอยู่แล้วเราไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเงินบาทมากนักเพราะตอนนี้มันแข็งมากแล้ว
อืม อืมฮึ
เออ
แต่ก็สูง
ประมาณนั้นเพิ่มอืม
แต่ก็สูงเหมือนกันนะสี่หมื่นแปดร้อยแปดร้อยห้าสิบแถวเนี้ย
มันสูงมันสูงคือการนี้มันเป็นคนเล่นสั้นไงมันไม่ใช่จุดมันเป็นจุดเก็งกำไรมันไม่ใช่จุดแบบว่าไม่ไม่ใช่โซนลงทุนอ่ะมันเป็นโซนเก็งกำไร
ครับ อ่าอ่าเข้าใจครับ
เราก็ต้องเข้าใจว่าเราซื้อตรงเนี้ยเป็นโซนเก็งกำไรนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะซื้อด้วยหน้าตักที่เหมาะสมนะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเราซื้อแล้วเราจะแบบเอ้ยชิลเออไม่ใช่เราซื้อแล้วชิลเอ้ยบอกว่าห้าปีเราจะเป็นการลงทุนที่ดี
all in ใช่ไหม <laughs> ครับครับครับ
คือมันมันไม่มันไม่ใช่จุดนี้มันไม่จุดอย่างนั้นแล้วกันอ่ามันเป็นจุดเก็งกำไร
อืมอืมอืม ไปไปเทคไปทีพีแถวไหนคุณมรุตถ้าเกิดเข้าสี่แปดห้าศูนย์
ซึ่ง จริงๆผมผมรอลุ้น spot นะผมว่า spot เนี่ยถ้าถ้ามันเกิดเดี๋ยวเราเห็นเองถ้าตอนที่ spot ขึ้นแรงแล้วบาทอ่อนด้วยนะแสดงว่าเกี่ยวกับสงครามบานปลาย
อ่า ครับ
อันนี้เราลุ้นไปเลยเราลุ้นไปไกลเลยเราลุ้นไป นู่นเลย สี่เอ่อสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยอะไรอย่างนั้นเลยนะ
อ่าอ่าโอเค
ก็คือสองพันเจ็ดอ่ะสองพันเจ็ดขึ้นไปถ้าถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างนั้นนะก็คือสบายสบาย
ครับ อืม ก็ก็ก็ต้องจับตาวันสองวันนี้เลยนะตัวแปรแรกก็คือ
ใช่ใกล้ๆนี้แหละ
สงครามนะว่า
อาทิตย์นี้แหละมันต้องตอบโต้แล้วมันต้องทำอะไรบางอย่างแน่นอน
อ่าคือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ายังไม่มีอะไรก็คงอาจจะก็อาจจะเข้าอีกรอบเดิมก็คือ ก็เงียบกันไปอีกอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ถ้ายังไม่มีอะไรเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าอนาคตจะไม่มี
ถ้าไม่มีใช่ใช่ใช่
คือเออเขาอาจจะแบบมันอาจจะไม่มีอะไรแต่มันมันอาจจะแบบรอจังหวะทีเผลอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ที่แน่ๆก็คือตัวของการจ้างงานสหรัฐอะไรตัวเลขในสัปดาห์นี้
อืม อืม
แนวโน้มมันก็ดูเป็นทรงแบบ น่าจะไม่ดีเพราะว่านโยบายลดดอกเบี้ยมันยังไม่ได้มีผลหรอกมันไม่ได้ยังไม่ได้สนับสนุนไม่มีผลอะไร
อ่าใช่ มันต้องรอ effective สักหน่อยนะสักเดือนสองสามเดือนนะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็คิดว่า ไม่ ไม่รู้จะมีข่าวอะไรทำให้มันลงแรงอะข่าวลงแรงน่าจะน้อยข่าวลงแรงจะมีแค่เดียวคือการว่างงานดีดตัวขึ้นเลยคือดี
อืม
ดีกว่าคาดอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะ
อืม
มันก็คงมีอ่ะแต่ผมว่ามันน้อยอ่ะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็คือโอ้โหแบบผิดโผอ่ะก็คือเฟดก็แบบพูดอะไรก็ไม่รู้บอกว่างานจะแย่กว่าเดิมแต่ไม่มากอันนี้กลายเป็นดีกว่าเดิมเฉยมันมันดูไม่ใช่อ่ะเออมันดูเป็นไปได้แต่ยากแล้วกันผมว่า
ครับ อืม อืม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  อืม อืมแต่ตอนนี้น้ำหนักก็เทไปสงครามมากกว่าเนาะตอนนี้นะ
เทไปสงครามแล้วก็เรื่องนโยบายอะไรที่จะพูดหรือข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐก็ดูไม่ได้กดดันแล้วกันคิดว่าสัปดาห์นี้
ครับ โอเค ได้ครับขอบพระคุณครับคุณมรุตครับ
อืม ครับขอบคุณครับคุณหนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณมรุตวสุนธราเทรดเดอร์ของอินเตอร์โกลด์เทรดด้วยนะครับที่มาคุยกันวันนี้เอาการที่ประเด็นนะครับในเรื่องของอิหร่านอิสราเอลคุณมรุตบอกว่าเอ่อความแตกต่างจากครั้งที่ผ่านมาคือเรื่องของอาวุธที่ตอบโต้นะครับก็มีความรุนแรงมากกว่าแล้วก็ต้องรอดูแรงหนุนของแต่ละฝ่ายว่าจะเข้ามามีส่วนร่วมกับสงครามครั้งนี้ยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดว่าต่างฝ่ายต่างที่จะขนอาวุธมาช่วยเหลือกันก็อาจจะทำให้ความขัดแย้งบานปลาย สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์คงจะไม่หนีไปไหนนะครับแต่ว่าถ้าทุกอย่างจบลงเร็วก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจมันจะเป็นตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐจะเป็นยังไงรวมถึงผลกระทบจากการที่เจอโรมพาเวลได้ออกมาประกาศว่าเออการปรับดอกเบี้ยครั้งต่อไปเนี่ยก็คือปีนี้ก็ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสองครั้งตามที่dot plot ประกาศไว้นั้นก็ดับฝันตัวนักลงทุนหลายๆคนที่มองว่าเอ้ยครั้งหน้าจะลดอีก ศูนย์จุดห้า แล้วครั้งต่อไปจะลดอีก ศูนย์จุดสองห้า ไปพอสมควรเลยนะครับต้องมาดูว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรและตัวเลขการจ้างงานในสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงครับอันนี้คือข้อมูลที่โกเราหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ